โอเค สวัสดีครับผม เราก็กลับมาสู่กับ LustAcademyDeluxe แล้วนะครับผม หรือที่เรียกกันง่ายๆว่าโรงเรียนหื่นกามนะครับผม ก็คลิปนี้นะครับผมจะมาดูกิจกรรมกันนะครับผม เนื่องจากว่า ตอนที่ผมไปเล่นนอกรอบเนี่ย กิจกรรมมันมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับ ซึ่งแตกต่างไปจากตอนที่เป็นคลิปแนะนำเกมนะครับผม เดี๋ยวคราวนี้เนี่ยจะมาดูไปพร้อมๆกันนะครับว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงยังไง แล้วก็จะมาแนะนำแนวทางการเริ่มเล่นสำหรับมือใหม่เบื้องต้นนะครับผม ก่อนที่จะเริ่มเกมนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่า หากคุณเล่นแบบว่าเปิดกาชามั่วตัวหรืออัพของมั่วตัวไปเนี่ย มันอาจจะเริ่มไปไม่ไหวแล้วประมาณช่วงเวล 30 ปลายๆได้นะครับผม แต่คลิปนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำแนวทางเบื้องต้นนะครับ ที่จะทำให้เราเนี่ยอาจจะแกร่งมากขึ้นนะครับ เป็นทางอ้อมนะครับผม แต่วิธีนั้นนะมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายเบื้องต้นให้ดู ต้องบอกก่อนนะครับว่า ข้อมูลอาจจะมีการคลาดเคลื่อนหรือเปลี่ยนแปลงหรือตกหล่นได้ ทุกเวลานะครับผม เพราะฉะนั้นต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับ และนี่ก็คือเกมใหม่เลยนะครับ เพิ่งสมัคร ID ใหม่สดๆร้อนๆเลยนะเนี่ย ไปลุย
<laughs> まずは自己紹介をさせてもらいます。
ก็เนี่ยครับพอเริ่มต้นมาเนี่ย
私はラトリー。
เหมือนว่าจะให้มาอยู่ในสงครามเลยละมั้ง
私たちがいる場所はマグナ魔法術学院。大勢の、失礼な、そこまで、naya。こんな急に？
ตัวเราที่เล่นเนี่ย เราจะเล่นเป็นnayaนะครับผมตั้งแต่ตอนแรก
指で画面をスワイプするだけで、ナヤを移動させることができます。
ส่วนตัวนี้ชื่อลาทอยนะครับผม ถ้าเรียกผิดก็ขออภัยด้วย จะเป็น mentor ของเราเริ่มต้นนะครับผม
nayaの体の中央に点滅しているところが見えますか？できるだけ敵の
นะฮะ ก็แค่เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ เอาล่ะ คราวนี้ผมจะลองอ่านคำของพวกนี้ดูบ้างนะครับ คราวที่แล้วผมไม่ได้อ่านนะครับผม เม็ดเขียวๆนะครับผม มันจะทำให้เพิ่มคะแนนนะครับผม แต่ถ้าเป็นเม็ดฟ้าเนี่ย ก็คือจะได้คะแนนเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับผม ถ้าได้ไม้เท้าสีม่วงเนี่ยนะครับผม จะทำให้เราตี แรงขึ้นปานกลางนะครับผม ประสิทธิภาพการยิงจะอัปเกรดขึ้นปานกลาง แต่ถ้าเป็นได้ไม้เท้าคู่เนี่ย จะทำให้ ประสิทธิภาพการยิงเนี่ยแรงถึงขีดสุดนะครับผม อันนี้ก็คือฮิวเลือดนะครับผม ถ้ารูปโล่ก็คือทำให้เราเป็นอมตะชั่วคราวนะครับผม เคล็ดลับนะครับผม ใช้ power source หรือว่าใช้โล่เนี่ย เพื่อทำให้สามารถหยุดกระสุนของข้าศึกได้ เนี่ยเมื่อกี้ได้ไม้เท้ามาเนี่ยจะทำการอัปเกรดให้ แล้วก็ค่อยแรงขึ้น ถ้าเกิดคำว่า Frenzy เนี่ยขึ้นมาที่ตัวแสดงว่าถึงขีดสุดแล้ว
魔力弾があんなに飛んでくるなんて。naya、早く呪文を唱えて。
เมื่อมีกระสุนบนหน้าจอเยอะเกินไปหรือศัตรูเยอะใช้อันติเพื่อกำจัดอย่างรวดเร็ว แนะนำว่าให้ใช้กับบอสนะครับผม
最後の敵が現れたようね。ちょっといい？
ใช้ Power Source เพื่อให้ตัวเราเป็นอมตะ
魔女
ไม่เจ็บกระสุนเจาะเกราะไม่เข้า
どう？これでもまだ
แล้วก็ทำให้เราเนี่ย
学院が長く行ってきた指導方法に
เกิดการยิงขั้นสูงสุดด้วยเช่นกัน
疑問。学院をこの。
เดี๋ยวจังหวะนี้เนี่ยผมจะตัดไปตอนที่จบ tutorial เสร็จเลยกันแล้วกันนะครับผม โอเค ดูเหมือนว่าตอนนี้เราก็น่าจะเสร็จ tutorial เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ถือว่าใช้เวลานานอยู่ระยะหนึ่งนะครับผมก็จะเสร็จ tutorial โอเค เข้าเรื่อง ก็กิจกรรมนะครับผมก็มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ จากคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับผมที่เป็นคลิปแนะนำเกมเนี่ยนะครับ กับพอมาผ่านไปสักระยะหนึ่งพบว่ามันจะมีบางกิจกรรมเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาโชว์ให้ดูนะครับว่า มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับผมมาพร้อมกับว่า เดี๋ยวจะมาแนะนำตัวที่จะได้มาตั้งแต่ต้นเลยนะครับผมว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับผม กิจกรรมนะครับที่คุณสามารถทำได้นะครับผมหลังจากที่คุณเติมโนตาคุโกไป200ก็คือรับฟรีที่บอกเนี่ยแหละครับผมซึ่งคุณจะสามารถซื้อเพชรได้เนี่ย600เพชรนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับที่คุณจะได้รับเลยก็คือนี่มาเลือกอันแรกแล้วคุณจะสามารถได้ตัว magda เนี่ยไปทันทีนะครับผม ก็คือตัวผมม่วงๆตัวนี้แหละชื่อ magda คุณจะได้ตัว magda เนี่ยไปเลย50ชิ้นแล้วก็อุปกรณ์ magda ทั้ง3ส่วนเนี่ย20ชิ้นก็คือสะสม20ชิ้นน่ะแล้วจะได้อุปกรณ์หรือตัวละครทันทีนะครับผม ส่วนอันนี้เนี่ยเป็น อุปกรณ์เพิ่มความสัมพันธ์นะครับให้กับตัว magda พอ magda ความสัมพันธ์เต็มปุ๊บก็จะสามารถดู Head Scene ของ magda ได้นะครับผม ซึ่งคุณจะสำเร็จได้เพียงแค่อัพ magda เนี่ยให้ถึงแค่2ดาวเท่านั้นนะครับผมแต่ผมจะอธิบายทั้งหมดให้นะครับผม ถ้าคุณเติมถึง500เพชรเนี่ยคุณสามารถปลดล็อก Head Scene ของ magda ได้ทันที ถ้าเติม ครบ 1,000 เพชรเนี่ยคุณจะได้รับตัว mentor นะครับผมเป็นตัว เลยานะครับผม จำนวน 20 ชิ้นก็คือจะได้ตัวเลยาทันที แต่ถ้าคุณเติมเนี่ยไปถึง 3,000 เพชรเนี่ยคุณจะสามารถดูเฮดซีนของเลยาได้ทันทีนะครับผม โอเค กิจกรรมแรกผ่านไปอันนี้จะเริ่มจากกิจกรรมที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงก่อนนะครับเท่าที่ผมไปเช็คนอกรอบมาอย่างถี่ถ้วนแล้วนะครับผม ต่อไป Store Wow Feedback อันนี้คุณจะสามารถทำได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับผมซึ่ง คุณจะได้เพียงแค่200 Energy นะครับผมกับม้วนคัมภีร์เนี่ยแค่2อันนะครับผมแล้วก็ 100,000 เหรียญเท่านั้น มันจะมีเพียงแค่2อย่างนี้นะครับที่เป็นกิจกรรมที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงนะครับผม แต่ต่อจากนี้นะครับผมจะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือสิ่งแรกคือนี่ อันที่3นะครับถ้าใครจำได้นะครับผมซึ่ง จากคลิปที่แล้วเนี่ยมันจะเป็นตัวเล็กเซียนะครับผมแต่คราวนี้เนี่ยจะเป็นตัวมิมินะครับผม คือกิจกรรมอันนี้ก็คือมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับทุกๆ7วันนะครับผมซึ่ง ถ้าเติมเพชรเนี่ยตามจำนวนที่กำหนดนะครับผมเขาจะแจกเป็นชิ้นส่วนตัวนักเรียนกับชิ้นส่วนของ mentor นะครับผม ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่า มันจะแกร่งไม่ถึงที่สุดนะครับผมต่อให้เป็นตัว นักเรียนระดับ SSR แล้วก็ตัว mentor UR เนี่ยแต่ตราบใดที่ตัวนักเรียนเนี่ยมีอุปกรณ์ไม่ครบเนี่ยมันก็อาจจะทำให้แกร่งไม่ถึงที่สุด และที่เหลือก็แค่รางวัลจิปาถะนิดหน่อยนะครับผมสรุปก็คือ คุณจะได้ตัวนักเรียนแต่คุณจะยังไม่ได้ตัว mentor นะครับผม คราวที่แล้วเป็นเล็กเซียกับ mentor ตัวอะไรไม่รู้อะผม จำไม่ได้แล้วนะ แต่ตัวนี้นะครับผมจะเป็นตัวอาเจลิต้านะครับผม อีกกิจกรรมหนึ่งก็คืออันนี้นะครับผม อันนี้นะครับก็คือเทียบเท่ากับ Sexy Service คราวที่แล้วนะครับผมอันนี้จะชื่อ Golden Queen Whip นะครับผมอันนี้ก็คือ Reset เนี่ยครับทุกๆ7วันเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็คือกิจกรรมจ่ายเพชรนะครับผมคุณจะสามารถใช้เพชรเนี่ยไปทำอะไรก็ได้เนี่ย แล้วก็ให้ได้จำนวนตามที่กำหนดเอาไว้นะครับผมเมื่อคุณจ่ายเนี่ยไปตามจำนวนที่เขากำหนดปุ๊บเนี่ยเขาก็จะค่อยๆมอบสิ่งที่มีประโยชน์เนี่ยนะครับมาเรื่อยๆนะครับผม ซึ่ง คุณสามารถจ่ายได้ถึง 40,000 เพชรเลยทีเดียวซึ่งก็ไม่ใช่เรื่อง ง่ายเลยนะครับที่คุณจะจ่ายให้ถึง 40,000 เพชรได้ในพริบตานะครับผม แล้วก็มีแค่ login เนี่ยแหละครับผม สรุปก็คือ อันนี้จาก take 2แล้วก็จากที่เช็คด้วยนะครับผมก็คือ กิจกรรมนี่ไอหน้าเขียวๆกับหน้าตัวเรานี่นะครับ2อันเนี้ยจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเมื่อผ่านไป7วัน รับ magda ไปเลยนะครับผม แล้วก็รับคัมภีร์สุดแรเนี่ยไป2อันแล้วก็เงินก้อนโตอีกจำนวนหนึ่งพร้อมพลังงาน อันนี้คือส่วนแรกส่วนที่2ก็คือ7วันไหนก็ไม่รู้แหละที่คุณเข้ามาคุณจะได้รับตัวนักเรียน SSR ไปเลยพร้อมกับ mentor UR หรือ SSR แล้วแต่นะครับผม แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือ จ่ายเพชรเนี่ยแล้วแต่ว่าอาทิตย์ไหนนะครับเขาจะให้เป็นอะไรมาจ่ายเพชรไปเลยตามจำนวนที่กำหนดแล้วก็รับ mentor แล้วก็ของจิปาถะนิดหน่อยตามที่เห็นนี้เลยนะครับผม โอเคจบส่วนของแนะนำกิจกรรมแล้วนะครับผมต่อไปนะครับเราจะไปดูกันว่าระหว่างตัวnaya หรือที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับกับตัว magda นะครับมันมีลักษณะแตกต่างกันยังไงนะครับผมตัวนี้นะครับผมมีชื่อว่าตัวnaya นะครับผมซึ่งลักษณะการยิงของมันก็คือ กระสุนเนี่ยมันจะเป็นเส้นๆแต่ถ้าเธอโกรธเนี่ยเวลาตัวละครโกรธเนี่ยจะเกิดคำว่า frenzy นะบนตัวขึ้นมานะครับผม เนี่ยจะเป็นคำว่า frenzy อย่างนี้ซึ่งจะทำให้ส่วนของตัวละครเนี่ยจะมีประสิทธิภาพการยิงเพิ่มขึ้นนะครับผม naya จะยิงเป็นแฉกเหมือนลูกซอง แล้วก็จะมีอุปกรณ์ที่จะเป็นกระสุน missile ด้วยนะครับผมซึ่งมันจะยิงเหมือน missile แต่ ข้อเสียของnaya ก็คือ มันจะมีพลังชีวิตแล้วก็พลังโจมตีเนี่ยที่ค่อนข้างเบานะครับผม แต่มันจะแลกมาด้วยจำนวนกระสุนที่ยิงได้เยอะซึ่ง มันยังสามารถทำ damage กับบอสได้นะครับในขณะที่เราต้องคอยหลบกระสุนบอสนะครับผมส่วนตัว magda นะครับผม มันจะกระสุนของมันเนี่ยจะยิงเป็นลูกบอลเวทเดี่ยวๆนะครับผมแต่ถ้าหากว่าลูกบอลเวทเนี่ยโดน monster แล้วเนี่ย มันจะเกิดเป็นแฉกดาวกระจายออกไปนะครับคล้ายๆเหมือนปฏิกิริยาลูกโซ่นะครับผม มาพร้อมกับอุปกรณ์ที่จะยิงลูกบอลเวทแบบสะท้อน จอไปไปมาๆนะครับผม ซึ่ง magda เนี่ยจะเก่งกว่า naya ถึง 2 เท่านะครับผมก็คือมีพลังชีวิตแล้วก็พลังโจมตีเนี่ยที่แรงกว่า naya เนี่ยถึง 2 เท่านะครับผม แต่ข้อเสียก็คือ กระสุนของมันเนี่ยจะออกมาน้อยกว่ากระสุนของ naya นะครับผมซึ่ง จะมีโอกาสที่จะโดนตัวบอสค่อนข้างต่ำในขณะที่กำลังหลบกระสุนบอสนะครับผม แต่ถ้าหากว่าเราสามารถดูแล magda เนี่ยได้เก่งพอนะครับ ก็จะสามารถพิชิตบอสเนี่ยได้ค่อนข้างสบายกว่า naya เล็กน้อยนะครับผม ก็ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็คือแนะนำกิจกรรมนะครับ รวมถึงอธิบายการเปลี่ยนแปลงของกิจกรรม แล้วก็ ตัวละครเริ่มต้นนะครับผม มีให้เลือกอยู่ 2 ตัวนะครับ แล้วแต่ว่าคุณชอบเล่นตัวไหนนะครับผม ระหว่าง naya กับ magda นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอแถมให้อีกนิดนึงก็แล้วกันนะครับผม ตะกี้เนี่ยผมอธิบายถึงตัวส่วนของตัวนักเรียนแล้วนะครับผมว่า ลักษณะความแตกต่างระหว่าง naya กับ magda เนี่ยต่างกันยังไงนะครับ คราวนี้ผมจะมาอธิบายส่วน mentor นะครับผม mentor เริ่มต้นเนี่ยจะมีอยู่แค่ 2 ตัวนะครับผมเมื่อคุณเริ่มเกมมานะครับผมก็คือตัวนี้ตัวลาทอยนะครับผมไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผม ความสามารถของลาทอยก็คือจะช่วยฮิวเลือดให้นะครับผมมันบอกว่า เมื่อเราเนี่ยถูกโจมตีเนี่ยนะครับผมจะมีโอกาส 30% นะครับที่จะฮิวเลือดเนี่ย 30% ซึ่งจะมี cooldown อยู่ที่ 65 วินาทีนะครับผม แต่ถ้า mentor ปลดล็อกถึง 4 ดาวแล้วเนี่ย จะมี skill อีกอันหนึ่งเข้ามานะครับ ก็คือ ฮิวเลือด 4% ทุกๆ 15 วินะครับผม อันนี้เนี่ยจะคอยดูแลเรื่องเลือดให้เรานะครับผม เพียงแค่อัพเวลตัวมันอย่างเงี้ย เดี๋ยว CP มันก็จะขึ้นเองนะครับผม ส่วนเวล skill เนี่ยจะขึ้นก็ต่อเมื่อต้องอัพดาวของมันนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งอันนี้จะได้มาจากการ login นะครับในวันที่ 2 นะครับผม ซึ่ง ตัวนี้มีชื่อว่าคลาเรียเฟเบอร์นะครับผม ซึ่งความสามารถของมันก็คือ จะช่วยเพิ่มพลังโจมตีให้นะครับผมตอนใช้ ulti ก็คือ skill ulti เราจะแรงขึ้นเนี่ย 50% 120% ส่วน skill อัพดาว 4 ก็คือ เมื่อเราใช้ ulti เนี่ย จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเราเนี่ย 120% นะครับผมเป็นเวลา 5 วินะครับผม ถือว่าตัวนี้ก็ดีอยู่นะครับผมเพราะว่า skill ulti เนี่ยมันเอาไว้ใช้ในการปราบบอสนะครับผมแล้วมันจะรวมถึงจะทำให้กระสุนของบอสเนี่ยนะครับผมหายไปทันทีในชั่วพริบตาด้วยเช่นกันนะครับผม